ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ เพจอีกี้ของแท้ออกมาโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับ ก็ได้มีความเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ก่อนอื่นเลยอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยต้องขอขอบคุณพี่กี้นะครับที่เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนะครับ และที่สำคัญเลยเพจพี่กี้เนี่ยก็เชื่อว่าโดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากย้อนกลับไปครับทุกคนพี่กี้เนี่ยหรือว่าเพจอีกี้ของแท้เนี่ยจะเป็นเพจที่ต้องบอกว่าโอ้โหฟาดได้ฟาดฟันได้ฟันนะครับทุกคนแล้วก็เป็นเพจที่เข้าข้างคนถูกต้อง อยู่ข้างคนถูกต้องแล้วก็มีความช่วยเหลือนะครับเหล่าบรรดาคนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอนั่นเองครับ นี่คือพี่กี้ครับทุกคนและพี่กี้เนี่ยได้มีการโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสาไข้กลับมาเจอ FC ทุกคนได้แล้วเด้อมื้อแลงพ้อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอีหลานะครับ ได้ที่บ้านโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษไปให้กำลังใจอีหลาหลายๆเนี่ยเด้อจ้านะครับทุกคนนะครับขอบคุณพี่กี้ด้วย ที่ได้มีการนะครับทุกคนโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็โพสต์คิวงานน้องๆต้องบอกว่าคนติดตามแฟนเพจของอีกี้ของแท้เนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนแล้วก็เป็นเพจที่มีแฟนคลับเยอะมาก ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า 1 เพจพี่กี้เนี่ยเป็นเพจที่ น่าติดตามครับทุกคนคือเขาจะทำข่าวเกี่ยวกับกระแสโซเชียลจริงๆ แล้วก็กระแสสังคมจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับที่เขาไม่อยากจะพลาดข่าวสารดีๆเนี่ยเขาก็จะไปกดติดตามเพจพี่กี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนมาแล้วเพจต่อกี่เพจนะครับแฟนคลับก็ยังล้นหลามแล้วก็ยังรักพี่กี้แบบนี้ทั่วประเทศนั่นเองครับทุกคนก็คือเป็นเพจที่เข้าข้างความถูกต้องความยุติธรรมนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่กี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ขอให้แฟนเพจของพี่กี้เนาะอยู่คู่คนไทยแบบนี้ไปตลอดนั่นเองนะครับและกระซิบบอกพี่กี้นิดนึงนะว่าจะมีแฟนคลับหลายๆคนแหละ ที่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนคลับพี่กี้หรือเปล่าจะชอบแชทมาถามอุ้มข่าวกระแสว่าสรุปแล้วเพจอีกี้ของแท้เนี่ยเป็นเพจใครกันแน่ ขอบอกตรงนี้เลยคือไม่ได้แบบอุ้มอิ่มกับพี่กี้นะเอาจริงๆนะ คือเราอะรู้จักกันบนโซเชียลบางคนบอกว่าอุ้มอิ่มรู้จักกับเพจพี่กี้ใช่ไหมเขาเป็นใครเขาเป็นใครคือมีคนเข้ามาถามแบบนี้จริงๆนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วก็คือเอาเป็นว่าเขาเป็นคนดีแล้วกัน แล้วก็อยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับความยุติธรรมแล้วกันนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้แฟนเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปอีกนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยเป็นขวัญใจเพจอีกี้ด้วย แล้วก็เป็นศิลปินหมอลำที่มาแรงที่สุดนะครับในเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอด้วยนั่นเองครับทุกคนนะคือบางคนถามว่า อีกี้ของแท้กับอีกี้ขยี้ข่าวเนี่ยเป็นเพจเดียวกันไหมนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆ <laughs> อันนี้ก็คือไม่ทราบจริงๆรู้แค่ว่าเวลาที่พี่กี้เขาโพสต์เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อไหร่เนี่ยวิมก็จะเข้าไปให้กำลังใจเขาตลอดแล้วก็โพสต์ถึงข่าวสารต่างๆเนี่ยทำให้เราได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคือเป็นเพจที่อยู่ข้างความยุติธรรมอะนะครับทุกคนไม่ได้แบบสนับสนุนคนผิดอย่างเงี้ยไม่คือเพจสำหรับเพจพี่กี้แล้วไม่ใช่เพจแบบนั้นนะครับก็ฝากทุกคนเนาะหรือว่าคนที่ติดตามอิ่มข่าวกระแสอยู่เนี่ยไปติดตามแฟนเพจพี่กี้ด้วยกันแล้วกันแล้วก็ขอบคุณเนาะและเชื่อว่าโดนลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเป็นคนที่ วางตัวดีนะครับวางตัวดีแล้วก็อยู่บนโซเชียลเนี่ยไม่เคยว่าให้ใครไม่เคยต่อว่าใครนะครับเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆแล้วก็เป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนทำตัวชีวิตติดดินบ้านๆแม้ว่าตัวเองจะดังขนาดไหนนะครับไม่หลงระเริงกับความดังนะครับยังทำตัวติดดินบ้านๆอยู่เสมอครับทุกคนยังให้เกียรติทุกคนแล้วก็ยังให้เกียรติ FC แฟนคลับทุกคนยังรักทุกคนเสมอต้นเสมอปลายและคำหนึ่งที่น้องเคยพูดเอาไว้เนี่ยน้องบอกว่าไม่เคยแบ่งแยกแฟนคลับนะครับไม่ว่าแฟนคลับจะยากดีมีจนจะร่ำรวยนะทุกคนจะยากจนจะเป็นคนที่สมประกอบหรือไม่สมประกอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรักทุกคนเท่ากันนะครับทุกคนนี่คือทัศนคติของน้องที่ทำให้น้องครองใจพี่ๆสื่อมวลชนเนาะแล้วก็ครองใจแฟนคลับ FC เนี่ยทั่วประเทศทั่วโลกนั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็ต้องขอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะครับขอความเขาเรียกว่าอะไรขอให้ทุกคนเนี่ยเอ็นดูพี่กี้นะแต่ว่าเขาถูกเอ็นดูเยอะมากแล้วแหละพี่กี้อ่ะพี่กี้แฟนเพจเนี่ย นะครับทุกคนนะคืออยากให้แฟนคลับของพี่กี้นะมาติดตามอิ่มข่าวกระแสด้วยนะ <laughs> แฟนคลับเยอะมากนะครับทุกคนอุ้มอิ่มอะคือติดตามแฟนเพจอีกี้เนี่ยมานานมากแล้วนะแล้วเรารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาที่พี่กี้เขาไม่ว่าจะเปิดเพจใหม่เนี่ยไม่ถึงข้ามวันครับคนติดตามเป็นแสนงงมากนะครับทุกคนนะก็แฟนคลับเยอะจริงๆทั่วประเทศจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่กี้ด้วยนะครับที่เอ็นดูอิ่มข่าวกระแสอีกหนึ่งคนเนาะไม่ว่าอิ่มจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่เวลาอิ่มจะไปงานไหนพี่กี้เขาก็จะ เอานำรูปอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยไปลงอยู่เรื่อยๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่เอ็นดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกหนึ่งคนเนาะทุกคนขอบคุณพี่กี้มากๆจริงๆแล้วก็จะติดตามแฟนเพจของพี่กี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้แฟนเพจอีกี้ขยี้ข่าวนะครับอยู่คู่คนไทยแบบนี้ไปตลอดเนาะแล้วก็เป็นขวัญใจของประชาชนแบบนี้ไปตลอดแล้วก็คือถ้าสังเกตได้นะทุกคนเขาจะเป็นคนที่ช่วยคนนะครับเป็นคนที่ทำข่าวเนี่ยช่วย คนที่ตกทุกข์ได้ยากจริงๆอย่างใครโดนโกงมาอะไรต่างๆนะครับทุกคนแฟนเพจอีกี้เนี่ยพร้อมที่จะไปขยี้คนที่โกงนั่นแหละครับทุกคนเนี่ยเราจะเห็นแบบนี้มาโดยตลอดทำให้อิมไม่ลังเลที่จะติดตามพี่กี้แล้วก็ไม่ลังเลนะทุกคนที่จะ เอ็นดูพี่กี้หรือว่ารักพี่กี้นะครับทุกคนไม่ว่าพี่กี้จะเป็นใครเนาะใครจะเป็นแอดมินก็แล้วแต่รู้แค่ว่าเราเห็นมาโดยตลอดอะตลอดระยะเวลาหลายๆปีครับทุกคนเขาไม่เคยจะไปแบบว่า ไปทำร้ายใครก่อนถ้าเขาไม่โดนทำร้ายก่อนอะไรแบบนี้หรือเขาจะช่วยคนที่ทำถูกต้องอยู่เสมอนี่คือเพจอีกี้ขยี้ข่าวนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยเนาะพี่กี้เนี่ยโพสต์ล่าสุดนี้เลยบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเซาไข้แล้วเจอกับ FC แฟนคลับทุกคนได้แล้วตอนนี้ก็ฝาก FC แฟนคลับนะครับเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กันเยอะๆเป็นคิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้น้องก็แสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ เพชรบ้านแพงก็เป็น บ้านเกิดนะครับของน้องเลยนะครับทุกคน นะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับอิมด้วยตอนนี้ โอ้โหข่าวเยอะมากนะครับทุกคนข่าวในช่องพี่กี้ก็ไปดูเอาแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็มีข่าวนั่นนี่นู่นแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพี่กี้ก็ได้มีการโพสต์ถึงอีหลาน้อยของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน่ารักมากจริงๆพี่กี้อ่ะ น่ารักฝุดๆน่ารักฝุดๆในโลกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะครับให้กับอิมด้วยเนาะ นะ เป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณพี่กี้ขยี้ข่าวหรือว่าพี่กี้ของแท้แอปแอแอปแออีกหนึ่งครั้งด้วยกันแล้วกันนะครับ